Reload Double kill ครับ
Double kill.
มา ยืนนิ่งเหรอ triple kill ครับผม
Triple kill.
สวยงาม สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับผมวันนี้ทุกท่านอยู่ที่เกม Lawbreaker กันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็อาชีพที่เราพูดกันเมื่ออาชีพที่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Rich <laughs> จะอ่านแบบนั้นทำไมนะครับ ก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าผมชอบเล่นมากๆนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับคลาสนี้นะครับ ก็เป็นอาชีพที่ใช้ปืนพกแล้วก็มีดนะจ๊ะ โอเคครับ เริ่มแมตช์ครับผม
Prepare for combat.
เตรียมพร้อมครับ ก็จะใช้ปืนพกนะฮะ
5,
แล้วก็เป็นปืนพกที่มีกระสุน
4,
25 นัด แล้วก็คลิกขวาเป็นการใช้มีดแทง
3, 2, 1.
กด left shift เพื่อเป็นการ sprint ไปข้างหน้าครับ เป็นการแบบนี้ครับ
Take the battery to your base and charge it up to win.
แล้วกด E เป็นการโยนระเบิดนะ ครับ ulti ก็เป็นทำให้ศัตรู slow นะครับผมสำหรับอาชีพ Wraith นะครับ คลาส Wraith เนาะ ปืนพกเป็นพกรัวนะครับ โอเค ยิงอย่างนี้ฮะ reload ปุ๊บ ปึ๊บ อะไรวะ เรียบร้อยตาย เย้ยกับร่วง โอเค สวยอยู่
Battery acquired.
ตาย โอเคโยนระเบิดทิ้งไว้ โอเค เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน เลือด เลือด โอเค เลือด เย้ อย่าทำคอย นี่แทงแม่ง โอ้โห
Battery dropped.
หน้าสั่นนะ แต่ผมชอบจริงนะ อาชีพที่มันแบบกระโดดไปกระโดดมาได้เนี่ย เพื่อเราก็เล่นกันกี่คนเนี่ย 2 คนนะ รู้สึก อาจจะเล่นอาชีพเดียวกับเรานะฮะ โอเคไป มันอาชีพอารมณ์ตัวนี้นะจะคล้ายๆ
Ally acquired the battery.
Enforcer ผสมกับ Assassin นะฮะ เป็นเหมือน Assassin ที่ยิงได้ฮะ ulti มาแล้วครับ โอ้ไม่โดนฮะ ulti
Battery dropped.
โอเค ได้ละ
Ally acquired the battery.
โอเคสวยงาม ยึดได้ยังโอ้ยึดได้ ละ
Your team is charging the battery.
แต่การใช้มีดแทงมันจะเป็นอะไรที่พุ่งไปเลยข้างหน้านะครับ แนะนำให้ใช้มีดแทงดีที่สุดนะตัวนี้ โอเค เรียบร้อย สวยงาม reload เดี๋ยว มีไหมล่ะเพื่อน นี่ยิงระเบิดทิ้งไว้ โอ้ย โอ้ย โดนแล้ววะ อ๋อ Oh my god มีเลือดไหมแต่เลือดก่อน <laughs> เลือดเอ้ยโดนอะไรวะ เอาโดนดูดล่วงเลย <laughs> ไม่เท่เลยฮะโอ้ assassin ฮะนี่ assassin ครับ
Battery is 75% charged.
ดาบคู่ฮะ 78% แล้ว โอเค ไป ผมชอบพกคู่กระบอกนี้มากครับผมชอบพกที่มันมีแม็กเยอะๆอย่างนี้มาก มันดูแบบเท่ดี โอเค
Battery is fully charged.
ทิ้งไว้ก่อน โอเคอันนี้ฮิวครับ โอเค let's go ไปไหนต่อวะ โอเคเรียบร้อย โอ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนทิ้งระเบิดทิ้งไว้อันติดมาละ
Your team scored.
โอเค1สกอร์ครับ โอเค ไปไหนเพื่อนปืนพกนี่เป็นปืนพกรัวนะฮะไม่ได้ยิงทีละนัดนะฮะ
The battery has been reset.
กดค้างได้โอ้ย โอ้โหไม่ไหวฮะล่วงไปเอาล่วงเอาล่วงตายไป โอ้ยอยู่อันดับ4เลย map คือผมว่าตัวนี้เหมาะกับ map แคบๆครับมันจะน่ากลัวมากครับ อย่างด่านนี้ผมว่า Enforcer น่าจะ ยิงไกลได้ดีค่อนข้างดีกว่านะฮะ สำหรับส่วนตัวผมนะโอเค
Ally acquired the battery. Your team is charging the battery.
ก็จะแพ้เรื่องระยะนิดนึงนะตัวนี้ครับระยะไกลมากก็จะสู้ไม่ค่อยได้โอ้ย ให้ข้าได้ฮิวบ้างเถอะ สวยงาม reload โอ้โหโดนยิงอัดหน้าฮะตายคู่เลย <laughs> โอ้ my god ตายไป4ละ ฝั่งนู้นมีแต่ตัวถึกๆอ่ะตัวนี้มันเอาไว้สู้กับพวกตัวแบบเปาะๆครับ โอเคสวยงาม thank you แย่งเลือดเราอีกนะ reload สวยงาม
Battery is 75% charged.
ดูดิครับนะครับถ้าเจอตัวถูกๆครับตัวนี้แม่งสู้ยากมากนะฮะเป็นตัวที่เอาไปล้วงพวกหมอพวกอะไรพวกนี้ผมคิดว่านะ จะดีมากนะฮะ แห้งรู้สึกเกมนี้เล่นแห้งแห้ง โอเค let's go ได้อยู่ครับแต่ได้อยู่ ถือว่าไม่แย่มาก
Battery is fully charged.
โอเค reload อยู่ไหนวะ เรียบร้อย โอ้ยไงล่ะ
Your team scored.
โดนอะไรยิงก็เมื่อกี้ ตัวลอยเลยฮะ ผมมีการยิงมีดฮะ น่าจะไม่ไหวนี่ครับ
The battery has been reset.
ผมว่าตัวนี้จะเป็นแพ้พวกตัวจากกันน็อตนะครับเพราะว่ามันมี อะไรที่ดูด
Battery stolen.
เรียบร้อยเต็มหัวกบาล
Battery dropped.
นี่ไงล่ะโอเคเรียบร้อย reload วู้ มัน ไปไหนละ โอเคเรียบร้อย วู้ มีคนทักมาเกมอะไรวะ
Battery acquired.
จะพึ่งจะตอบไม่ได้โอเคเราเก็บแบตเตอรี่มาแล้วครับ ว้าย ตามกูจังเลย <laughs> เฮ้ยเขาจะเก็บแบตเตอรี่ไปแล้วโอ้อันตีว่ะเดฟฟอร์มโบ๊ทครับ ใส่ใครอ่ะ
Battery stolen.
โดนขโมยไปแล้วโดนขโมยไม่ได้ฮะโดนขโมยเหรอ
Syndicate shows no mercy.
Battery dropped.
เรียบร้อยคาตุ โอเค reload ไหนวะ
Ally acquired the battery.
นี่อะไรเสียบแม่ง
Your team is charging the battery.
เรียบร้อยเต็มหัวเบาเอ้ยอันติมาไม่ได้ดูเลย โอ้ my god อยู่ไหนวะ สโลเป็นน้าน้องวู้ พูดมาอย่างนี้เหรอโอ้ขอโทษขอโทษเพื่อนว่าไม่มีเลือด อันนี้สู้บ่ได้ค่ะ <laughs> เลือดไม่มีฮะ ตัวนี้ลอยแล้ว โอเค โอ้สับรัวๆสับเรียบร้อยโอเค
This is a cutthroat business, and I do the slicing.
64 แล้ว โอเค เดี๋ยวระเบิดทิ้งไว้
Battery is 75% charged.
เรียบร้อยครับเต็มตัวอ๋อมันยิงใส่ ตัวคนก็ได้นะระเบิดนี้ อ๋อ
The battery is fully charged.
โอ้ my god เออ เรียบร้อยมีแทงหุ่นตายอ่ะเทพเปล่า จะชนะแล้วเว้ย วู
Your team scored.
้ ไงล่ะ
You win.
ยูวินจ้า ฮ่าฮ่า เป็นไงเป็นไง ง้อไงล่ะบอกแล้วเล่นแบบดีกว่าเดิมนะฮะ อันดับหนึ่งจ้า 5,500 นะฮะ ต่างกันมา500ถือว่าโอเค นะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก และถ้าเล่นดีๆเนี่ยแมปแคบๆหรืออะไรเงี้ยเล่นมันมากนะฮะ เก็บรัวๆนะครับผม เนาะ Take the battery นะครับได้ละ S ไหมน่าจะได้ S แหละเล่นขนาดนี้ละ A ว่ะ <laughs> คะแนนไม่สูงคะแนนไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ แต่รู้สึกอยากต่ออีกตาหนึ่งอะได้ไหมรู้สึกมันสั้นไปไหมเอออีกสักตาแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวไปอีกตาหนึ่งเนาะสำหรับตัวนี้ yeah ถ้าหลายคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ถึงเล่นอีกเกมหนึ่งเพราะผมชอบตัวนี้มากๆครับ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยจ้าบอกเลยว่าชอบมากนะฮะเลยอยากเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราลุยเล่นเกมเลยดีกว่าให้ไม่เสียเวลาตอนรอโหลด โคตรเท่เลย Let's go
Prepare for combat. 5, 4,
โอเคครับอะไรวะเนี่ย
3, 2, 1.
What the อ้าวเฮ้ยมันไม่โหลดอะ
Capture zones to win.
ไปสิเพื่อนโอเคเขาไปกันแล้วแล้วมีคนโหลดเป็นตัวอย่างนี้ด้วยอันนี้เหมือนมันเน็ตเราไม่เร็วพอโอเคเราวิ่งมาแล้วครับอยู่ดีก็วาร์ปมาเฉยเลยฮะอันนี้เป็นยึดจุด3จุดโอ้โหโอเคครับ เฮ้ยฝั่งเราเป็น Lawbreaker นี่หว่า โอ้โหโอ้โหเปิดมาไม่ด่านนี้ไม่เคยเล่นฮะด่านนี้ไม่เคยเล่นฮะ โอเค โอเค โอเคตายหนึ่ง วู้ฮู้ ตัวอะไรยิงกูวะ โอ้ my god โอ้โห อ๋อต้องยึดจุดทั้งหมดกี่จุดอะ16จุดเลยเหรอ แบบนี้ไม่เคยเล่นด้วยฮะ แบบกว้างด้วย โอเค ไป let's go reload ตายโอเคโอ้ โอเค reload slow ไป ไม่โดนเลยโอเค ulti ไหนแล้ววะ โอเค เราจะได้ยึดจุดไหมในวันนี้ ต้องยึดทั้งหมดเหรอหรือไงวะไม่เคยเล่นงงเลยค่ะ ตายไปครับน้องโอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเค โอ้โหจะคลิกขวาพอดีเลย
Shut out.
อ๋อมันจะยึด3อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
Enemy has gained the lead.
คือมันจะรีเรื่อยๆนะฮะ มันกดระเบิดได้ใครอัดตัวเองเหรอ โอเค โอเคเราต้องไปตรงไหนดีวะ
3, 2, 1.
โอ้ my god โอ้โห สู้ยากสู้ยาก ต้องยึดจุดบ้างครับเพื่อนต้องยึดบ้างแล้วนะเพื่อนนะ
Always shoot first.
โอเคครับโอ้โดนยึดอีกแล้ว ยึดกลับได้ไหมอ๋อถ้าโดนยึดแล้วจะยึดกลับไม่ได้ อ๋อโอเค โอ้ my god ไม่ไหวฮะ3ตัวฮะอันนี้สู้หลายๆตัวไม่ไหวแล้วครับตัวอาชีพตัวนี้ต้องเป็น ตุยๆอะไรประมาณนี้เพื่อนเราคือเพื่อนเรามีเวล1ครับแล้วเป็นเวล1ที่เล่นไม่เป็นฮะ นะฮะ โอเคที่ว่าแบบมาฝึกโหมดใหม่เนาะ โอ้นี่หมดเลยอะ จุด A จุด A no oh my
Shut out.
เออ
Enemy is still in the lead.
โอเค oh my god
I'm feeling weak.
โอ้โห ฝั่งนู้นเล่นเก่งเก่งนะฮะ16สกอร์เลยเหรอเยอะนะผมว่าเยอะนะ
3, 2,
ได้ทีละ 3 3 3น่าจะนานอยู่ครับตอนนี้โอเคไปครับ
1.
Destroy what destroys you.
Reload Double kill ครับ
Double kill.
มา ยืนนิ่งเหรอ triple kill ครับผม
Triple kill.
สวยงาม ยึดจุดตรงไหนวะ หาจุดยึดไม่เจอ อ๋อโอเคยึดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค อ้าวอ้าว มาไง <laughs> กำลังแบบยืนนิ่งๆกำลังแบบเอ้ยยึดยังไงนะ Assassin โอ้ Assassin เราเล่นไม่ค่อยเทียบซ่าเท่าไหร่ โอเค เออโอเค reload ยึดได้ยังวะยึดนานจังวะต้องช่วยกันยืนมาโอเคได้ละ โอ้โห สุดยอดฝั่งนู้นเขาเล่นกันเป็นทีมมากนะ เอาโดนระเบิดอีก ฝั่งนู้นเขาแบบเขาไปเป็นทีมนะเขาจะไม่ค่อยไปคนเดียวซึ่งไอเล่นตัวข้างล่างกูเนี่ยมึงทำอะไรได้บ้างฮะ ไอ้บ้า โอ้โหเรียบร้อยครับโดนยึดไปอีกแล้ว
Enemy is still in the lead.
เรียบร้อย การสไลด์ไปแทงเนี่ยจะทำให้แรงขึ้นนะผมรู้สึกได้ นี่ไงเห็นไหม รู้สึกได้ครับโดยการโดนแทงด้วยตัวเอง <laughs> โหคะแนนผมถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็ประมาณที่3 อะฮะ
3, 2, 1.
ล็อกกันแล้วฮะ ฝั่งเราเล่นกันแบบนะเกมนี้ยังไงก็ต้องมีที่ทีมด้วยนะฮะคือเล่นคนเดียวมันแบกกันไม่ได้อยู่แล้วครับ
Slow it down. This deal is closed.
Reload ไหนวะ วู้ โอเค
Enemy is still in the lead.
เหลือ 2ไอ้บ้า
Help me, friend.
Oh my god Oh my god มีฮิวไหมมีฮิวไหม ตรงนี้มีฮิวจำได้ตรงนี้มีฮิว
3,
โอเค
2, 1.
Oh my god อ้อไม่มีเลือด โอ้มึงตามจองล้ามจองผ่านกูทำไม ผมอยากเห็นไอ้เนี่ยครับคนเนี้ยอ๋อเล่น assassin นี่ assassin เรากี่คนเนี่ย ใช่ไหม assassin เราเยอะแน่เลยครับผมว่า โอ้11แล้วฮะ Reload
Enemy is still in the lead.
แทงแม่ง มา กู เกมแพ้แต่ เดี๋ยวจะบอกว่าเกมแพ้ได้ครับแต่ว่า สกอร์เราแพ้ใครไม่ได้ครับ อ๋อยังไม่เปิดเหรอ
3, 2, 1.
สวยงามโอ้เลือดละ2โอ้ my god ฮิวก่อน ยึดเอก็ได้เพื่อน
The strongest refuse to fall.
โอ้โหไอ้บ้า
Shut out.
โอ้โห15 แล้วฮะ
Enemy is one zone away from winning.
ไม่เป็นไรเราเหมือนที่บอกครับ โอเคโอ้เก็บเลือด <laughs> ให้เราเก็บเลือดหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห ที่หนึ่งฝั่งนู้นเก่งมากนะฮะ
3, 2, 1.
โอเคอันล็อกสุดท้ายครับอันนี้เรียกได้ว่าแพ้แล้วแพ้เลยนะฮะ
This is a cutthroat business, and I do the slicing.
ยึด C ได้อย่างเดียวฮะ C ยังยึดไม่ยึดคือไม่มีใครยึดเลยไม่มีใครทำ objective เลย นะฮะ โอเคเขา 16 เรียบร้อยครับ
You lose.
defeat ไม่เป็นไรครับชิวๆสนุกๆครับเกมนี้นะยังเป็น beta อยู่ด้วยแหละ เฮ้ยแต่เขาเล่นเก่งนะฝั่งนู้น สนุกมากครับตัวนี้ผมชอบจริงๆนะฮะก็เป็นตัวนี้ผมจะฝึกเล่นนะครับแต่ทีมต้องดีนิดนึงฝั่งนู้นมึง assassin กับไอ้นี่หมดเลย แล้วฝั่งเราก็ไล่ฆ่าเขาไม่ได้ฝีมือเราสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ก็โอเคครับอันดับหนึ่งของทีมนะฮะ <laughs> สกอร์เราสูงที่สุดในทีมแล้วต่างกัน2เท่าเลยโอเคครับก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร ไว้รอดูกัน สวัสดีครับ